และได้ยื่นหนังสือ2ฉบับได้แก่
ฐานทหารของกัมพูชานะครับ
1. หนังสือถึงฝ่ายกัมพูชา
นี่นะฮะนี่ฮะ
เพื่อประท้วงเกี่ยวกับเหตุการณ์
ปืนใหญ่จากตรงนี้นะครับจากรถเครื่องบินเนี่ยครับ
ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่
จะล็อกเป้าไปที่ฐานทหารของกัมพูชานะครับ
16 กรกฎาคม 2568 และ 2. หนังสือถึงเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่น ประจำการประชุมว่าด้วยการลดอาวุธในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาวาระปัจจุบัน รายงานเหตุการณ์ การละเมิดพันธกรณีของกัมพูชาในฐานะรัฐภาคีนั้น อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่ฝ่ายไทยได้ยื่นหนังสือทั้งสองฉบับดังกล่าว รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งที่เหตุการณ์ความรุนแรง ยังเกิดขึ้นอีกครั้ง ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการของไทยปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์อีกทั้งได้มีการยิงจรวด BM-21 จำนวน 2 นัด เข้ามาในพื้นที่ชุมชน ภายในศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นเหตุให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ 3 ราย และขณะนี้ เหตุการณ์โจมตีที่ไม่ใช่ เป้าหมายทางการทหารยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และสถานที่ต่างๆเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสอีกหลายราย อีกทั้งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นของวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ทหารไทยได้เหยียบกับระเบิด ระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม 5 นาย โดย 1 นายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสูญเสียขาขวา ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นโดยกองทัพภาคที่ 2 คาดว่าเป็นทุ่นระเบิดที่เพิ่งถูกนำมาวางใหม่ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำซ้อน และเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียง 1 สัปดาห์ จากกรณีที่ทหารไทยอีกชุดหนึ่งประสบเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ผมจึงขออ่านแถลงการณ์ ของกระทรวงการต่างประเทศต่อกรณีสถานการณ์ล่าสุด ไทยกัมพูชาดังนี้ครับ 1. รัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุด ต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาที่ละเมิดอธิปไตยของไทย และกฎหมายระหว่างประเทศ ต่อเหตุการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบเข้ามาวาง กับระเบิดในดินแดนไทย และเป็นผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคม 2568 และได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยในช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 รวมทั้งได้โจมตีอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ในพื้นที่ฝั่งไทยตลอดเช้านี้ รวมถึงเป้าหมายพื้นที่ที่เป็นพลเรือน โดยเฉพาะโรงพยาบาล จนเป็นเหตุให้ประชาชนบาดเจ็บและเสียชีวิต ดังนั้นเมื่อคำนึงถึงความร้ายแรงดังกล่าวจากการที่กัมพูชาจงใจ มีการกระทำเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจนต่อประเทศไทย รัฐบาลไทยจึงตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและเรียกเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญกลับประเทศ และขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชากลับประเทศเช่นกัน ข้อ 3 รัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงซ้ำๆซึ่งเป็นการขัดต่อหลักการความไม่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีและความสุจริตใจ อีกทั้งยังเป็นการบ่อนทำลายชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในประชาคมโลก ข้อ 4 รัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยุติการโจมตีเป้าหมายทางทหารและพลเรือน รวมทั้งยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันที โดยรัฐบาลไทยพร้อมที่จะยกระดับ มาตรการป้องกันตนเองหากกัมพูชายังคงไม่ยุติการกระทำที่เป็นการโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศ นี่คือแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศ ผมขอ เรียนเพิ่มเติมว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งที่ประชุมจะพิจารณามาตรการและแนวทางการดำเนินการในขั้นถัดไปของฝ่ายไทยอย่างรอบด้าน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทำงานอย่างมีเอกภาพและดำเนินการไปพร้อมกันในด้านความมั่นคง การทูตการบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนตลอดจนมาตรการคุ้มครอง ความปลอดภัยของประชาชน ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มีความละเอียดอ่อน การสื่อสารในสังคมโดยเฉพาะในช่องทางการสื่อสารออนไลน์อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสร้างความแตกแยกโดยไม่ได้ตั้งใจกระทรวงการต่างประเทศขอให้สังคมเชื่อมั่น ในเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคง เพื่อความสามัคคีของคนในชาติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยามนี้ครับ